สวัสดีทุกท่าน รายการตาที่สามมองโลกพาท่านท่องโลก ไม่ทราบว่าทุกท่านได้สังเกตหรือไม่ ปรากฏการณ์ลึกลับต่างๆที่ยากจะอธิบาย ดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงกับรูปวงกลมอย่างมาก ตัวอย่างเช่น การปรากฏตัวและการหายตัวในชั่วพริบตาของ ยู เอฟ โอ ทิ้งคำลึกลับอันเป็นวงกลมในอากาศ เช่นเดียวกับวงกลมทุ่งข้าวอันลึกลับ การที่ขุดเจาะลึกพิเศษของอดีตสหภาพโซเวียต ตกลงว่าพวกเขาต้องการสื่ออะไรถึงมนุษย์เราหรือ วันนี้เราจะพูดถึงเหตุการณ์ลึกลับเหล่านี้ โปรดกดติดตามรายการ ไม่นานมานี้ มีชายชาวสเปนคนหนึ่ง อ้างว่าเขาเคยพบกับ ยู เอฟ โอ สีส้มลอยอยู่บนท้องฟ้า เหนือหน้าผาในหุบเขา จู่ๆมันก็หายไป เดิมทีมันอยู่บนท้องฟ้า เหลือวงกลมปริศนาเอาไว้ ซึ่งวงกลมนี้ประกอบด้วยควันสีน้ำตาลเข้ม แต่ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ เมื่อเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง ควันก็กลายเป็นวัตถุทรงกลมขนาดใหญ่ คล้ายรูปร่างของไวรัสโคโรนา จนกระทั่งมันค่อยจางหายไป ในเวลานั้นทุกคนงงงวยกับวงกลมลึกลับนี้มาก และพยายามศึกษาสัญญาลึกลับนี้ที่มนุษย์ต่างดาวได้ทิ้งเอาไว้ อย่างไรก็ตาม กระทั่งการระบาดล่าสุดของไวรัสในอินเดีย ทุกคนจึงค่อยๆเข้าใจความหมายของวงกลมนั้น นั่นเป็นการเตือนมนุษย์ถึงเรื่องของไวรัสและโรคระบาด มีการรายงานสถานการณ์ที่คล้ายๆกันในสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย ในทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ รัสเซียมีเหตุการณ์แปลกประหลาด ตามพยานพบว่า ยู เอฟ โอ กำลังบินอยู่บนท้องฟ้าในขณะนั้น แต่จู่ๆก็หายไป ทิ้งแต่สัญลักษณ์คำถามไว้บนท้องฟ้า ในบันทึกทางประวัติศาสตร์โบราณ ยังมีบางสิ่งที่คล้ายกับ ยู เอฟ โอ ที่กล่าวไว้เมื่อกี้นี้ ตามการบันทึกในยุคสมัยราชวงศ์ชิง มีตัวอักษรปรากฏบนหน้าผาแห่งหนึ่งในกุ้ยโจว กระบวนการทั้งหมดก็มหัศจรรย์มากเช่นกัน ในขณะนั้น บนท้องฟ้าปรากฏออกมาเหมือนกับตาของคน ซึ่งเป็น ยู เอฟ โอ มีรูปร่างเหมือนกับตาของมนุษย์ เมื่อ ยู เอฟ โอ หายตัวไปอย่างกระทันหัน ก็มีอักขระแปลกๆ ถูกทิ้งไว้บนหน้าผาข้างๆ นั่นไม่ใช่อักขระโบราณใดๆ แต่คล้ายกับอักษรอียิปต์โบราณมาก มันลึกลับและเป็นสัญลักษณ์ที่แปลกมาก ผ่านไปพันๆปีแล้วก็ยังไม่มีใครสามารถไขปริศนานี้ได้ นอกจากนี้ยังมีบันทึกบางอย่างในตะวันตก กล่าวไว้ว่า หลังจากที่ ยู เอฟ โอ หายตัวไปอย่างลึกลับ จะมีตัวเลขแปลกๆปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ในสหภาพโซเวียตมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเรื่องหนึ่ง เมื่อ ยู เอฟ โอ หายไปจะทิ้งตัวเลขไว้ ตามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า ยู เอฟ โอ บินลอยอยู่บนท้องฟ้า หลังจากนั้นไม่นานมันก็หายไป แต่มีเลข เก้าเก้าเก้า ปรากฏขึ้นในที่ที่ ยู เอฟ โอ อยู่ ผ่านไปครู่หนึ่งก็กลายเป็น หนึ่งหกเก้า หลังจากนั้น ตัวเลขที่แปลกเหล่านี้ก็ค่อยๆหายไป นักวิจัยเรียกปรากฏการณ์ทั้งสามข้างต้นว่า อักษรของสวรรค์ เพราะว่าไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ว่าตัวเลขเหล่านี้หมายถึงอะไร สิ่งที่เราจะพูดต่อไป คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นวงกลมลึกลับในแอนตาร์กติกเซอร์เคิล ได้กวนใจนักวิทยาศาสตร์มาหลายปี เริ่มต้นในปี สองพันเก้า นาซาได้ดำเนินการสำรวจทางอวกาศในแอนตาร์กติกเซอร์เคิล มีชื่อเรียกว่า Operation Ice Bridge เป็นครั้งแรกในภาพสามมิติของก้อนน้ำแข็งอาร์กติกเซอร์เคิล ตั้งแต่ที่มีอารยธรรมรอบนี้ เครื่องมือการบินที่นาซาใช้ติดตั้งเครื่องวัดระยะสูงแบบเลเซอร์สแกน เพื่อวัดระดับความสูงของพื้นดิน และระบบเรดาร์สามประเภท ใช้เพื่อศึกษาชั้นน้ำแข็ง และชั้นหินใต้แผ่นน้ำแข็ง กล้องที่มีความละเอียดสูง สามารถสร้างภาพของภาพน้ำแข็งขั้วโลก และกล้องอินฟราเรดเพื่อวัดอุณหภูมิพื้นผิวของทะเลและน้ำแข็งบนบก ในการสำรวจใช้ระยะเวลา สิบ ปีด้วยกัน พวกเขาไม่เพียงได้รับภาพสามมิติของโลกและได้ข้อมูลมากมาย แต่พวกเขายังได้เห็นสิ่งเหล่านี้ด้วย นั่นคือวงกลมแปลกๆ วงกลมลึกลับทั้งสามนี้ปรากฏขึ้นบนเกาะโบฟอร์ตในแอนตาร์กติกเซอร์เคิล หลังจากที่นาซาเผยแพร่รูปภาพนี้บนเว็บไซต์ บางคนบอกว่านี่คือหลุมที่แมวน้ำเหลือไว้เมื่อมันออกมาจากก้นทะเล ดูเหมือนก็มีเหตุผล แต่ก็ไม่ใช่ข้อสรุปที่น่าเชื่อถือ เพราะว่ามีบางพื้นที่สีเทารอบๆ พื้นที่สีดำของทั้งสาม หลุมเหมือนมีลายเกลียว เกี่ยวกับเกลียวของปากหลุม นาซาอธิบายว่าหลังจากที่แมวน้ำขึ้นมาจากก้นทะเล น้ำทะเลได้ชะล้างร่องรอยที่เหลือจากน้ำแข็งและหิมะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พบหลุมดังกล่าวในใจกลางของแผ่นน้ำแข็งหนาๆ นอกจากนี้ยังพบหลุมดำในทะเลสาบไบเคิลในปีนั้นด้วย ทฤษฎีแมวน้ำของก่อนหน้านั้นไม่สมเหตุสมผลเลย เพราะแมวน้ำที่เป็นน้ำจืดเพียงพันธุ์เดียวในโลกที่อยู่อาศัยในทะเลสาบไบเคิล และพวกมันมีขนาดเล็กมาก มันมีขนาดเล็กเพียงหนึ่งเมตรเท่านั้น และเป็นแมวน้ำที่เล็กที่สุดในโลก ในการเปรียบเทียบ แมวน้ำที่โตเต็มวัยในแอนตาร์กติกเซอร์เคิลสามารถยาวได้ถึงสามเมตร และหลุมดำลึกลับที่พบได้ทั้งสองแห่งนั้น มีขนาดใกล้เคียงกัน ชาวเน็ตจึงเริ่มระดมสมองกันอีกครั้ง มนุษย์ต่างดาวไปที่แอนตาร์กติกเซอร์เคิลแล้วรู้สึกหิวขึ้นมา จึงเดินออกจาก ยู เอฟ โอ เพื่อขุดโพรง ตกปลา และปรุงปลาณจุดนั้น เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ทุ่งแห่งหนึ่ง ซัสเซส ประเทศอังกฤษ และเป็นเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เอง ถ้ามีคนถามเคยได้ยินคำว่าวงกลมในทุ่งข้าวหรือไม่ คุณอาจจะพูดได้ว่ามันเป็นเรื่องที่มีอยู่นานแล้ว แต่ถ้าวงกลมที่ใหญ่โตมโหฬารนี้ไม่ได้ปรากฏในทุ่งข้าว แต่เกิดขึ้นกับแกะตัวเป็นๆ คุณจะคิดว่าอย่างไร จากการบันทึกพบว่าวงกลมปริศนาถูกค้นพบครั้งแรกในเมืองวอร์มินสเตอร์ ประเทศอังกฤษในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด นับเป็นเวลากว่า สามร้อย ปี วงกลมอันลึกลับนี้ยังคงปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย ยุโรป อเมริกาใต้ เอเชีย และส่วนอื่นๆของโลก ต่างได้ค้นพบวงกลมปริศนานี้อยู่บ่อยครั้ง มีรายงานเกือบ หนึ่งหมื่น ครั้ง โดยเฉพาะในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนของทุกปี ก็คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ในยุโรปและสหราชอาณาจักร ทุ่งข้าวที่กว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์จะเติบโตไปจนถึงฤดูเก็บเกี่ยว ความลับที่ซ่อนอยู่ในทุ่งข้าวจะปรากฏต่อหน้าผู้คน มนุษย์ต่างดาวสร้างงานศิลปะในทุ่งข้าว แต่มาดูกันว่าครั้งนี้จะน่าเหลือเชื่อไปกว่าวงกลมอันลึกลับในทุ่งข้าวหรือไม่ ฝูงแกะเหมือนถูกสะกดจิต จัดเรียงตัวเป็นวงกลมขนาดใหญ่ พวกมันเงียบมาก และยืนนิ่งราวกับกำลังอธิษฐาน เนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้น้อยมาก และเข้าใจได้ยากมาก จึงทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดในหมู่ชาวเน็ต เริ่มจากฮอก ศาสตราจารย์จาก Royal Harrow Institute of University of London ตามปกติ ศาสตราจารย์ฮอกส์จะขี่จักรยานบนถนนในชนบทในอีสต์ซัสเซสเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หลังจากข้ามเนินเขา เขาเห็นวงกลมขนาดใหญ่บนทุ่งที่กว้างใหญ่ ลวดลายเหมือนจานบินในตำนาน เป็นรูปร่างผีเสื้อ มันเหมือนยานของเอเลี่ยน มันสวยมาก แต่ก็แปลกนิดๆ ศาสตราจารย์ฮอกบอกว่าเขาจะขี่จักรยานไปตามเส้นทางที่เขาผ่านทุกวัน แต่เขาไม่เคยเห็นฉากนี้มาก่อน ซึ่งทำให้เขารู้สึกแปลกมาก แกะหลายร้อยตัวเรียงกันเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ศาสตราจารย์ฮอกอยู่ห่างจากรูปแบบวงกลมประมาณครึ่งไมล์ในขณะนั้น ศาสตราจารย์ฮอกบอกว่าเขาเห็นฝูงแกะทุกวัน แต่เขาไม่เคยเห็นพวกมันแสดงพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน ปกติแล้วแกะเหล่านั้นมักจะส่งเสียงดังมาก แต่ในวันนั้นพวกมันเงียบมาก ยืนนิ่งราวกับอยู่ในสภาวะถูกสะกดจิต พวกมันเงียบมากเหมือนอยู่ในความงุนงง มันน่าขนลุกจริงๆ พฤติกรรมแปลกๆของแกะทำให้ฮอกไม่สบายใจ เลยรีบถ่ายภาพที่เกิดเหตุการณ์ต่อหน้าเขา และโทรศัพท์บอกกับครอบครัว ภรรยาและลูกชายของเขารู้สึกเหลือเชื่อ ศาสตราจารย์ฮอกอัปโหลดภาพถ่ายขึ้นอินเทอร์เน็ต ซึ่งทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดในหมู่ชาวเน็ต ที่ต่างได้คาดเดาถึงสาเหตุของรูปวงกลมขนาดใหญ่นี้ บางคนคิดว่านี่เป็นวงกลมปริศนาที่มักปรากฏในสหราชอาณาจักรมาก่อน คนอื่นๆคิดว่านี่เป็นการเล่นตลกของชาวนาที่แจกจ่ายอาหารเป็นวงกลม เพื่อดึงดูดแกะมากิน แต่บางคนสงสัยว่าการใช้อาหารเพื่อเป็นเหยื่อในการดึงดูดแกะ จะต้องทำอย่างไรที่จะให้แกะยืนในตำแหน่งที่ถูกต้องได้ตลอดเวลา พวกแกะเหมือนกำลังอธิษฐาน สัตว์มีจิตวิญญาณ บางทีพวกแกะรู้ว่าภัยพิบัติจะเกิดอะไรขึ้น จนถึงปัจจุบัน สาเหตุที่แท้จริงของแกะได้สร้างรูปวงกลมยักษ์นั่นยังไม่สามารถอธิบายได้ ผู้เชี่ยวชาญบางคนพบว่าลักษณะที่ปรากฏของวงกลมปริศนา มักมีการเตือนบางอย่าง ในต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่มีวงกลมเกิดขึ้นในเมืองเวสเตอร์ ประเทศอังกฤษ ซึ่งแฟนๆของวงกลมทุ่งข้าวในประเทศจีนถือว่านี่เป็นการเตือนล่วงหน้าของโรคซาร์ส ซึ่งเหมือนกับโรคซาร์สที่พบในกล้องจุลทรรศน์กำลังสูงในปี สองพันสาม น่าเหลือเชื่อจริงๆ ไม่นานหลังจากมีวงกลมแกะปรากฏ อินเดียก็เกิดไวรัสระบาดใหญ่ขึ้นไม่ใช่หรือ ในเมืองนิวเดลี ทุกโรงพยาบาลเต็ม ผู้ป่วยที่ไม่มีออกซิเจน คนที่เสียชีวิตแล้วไม่สามารถเผาได้ เตาเผาศพเป็นอัมพาต ระบบสาธารณสุขของอินเดียพังทลาย เวลานี้ที่มีวงกลมเกิดขึ้น มีบางคนเลยคิดว่าเป็นการเตือนภัยจากมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ บางคนคิดว่าฝูงแกะที่มีความสามารถรู้ล่วงหน้า พวกเขากำลังอธิษฐาน เวทนาความโชคร้ายของมนุษยชาติที่จะต้องประสบในอนาคต รายการตาที่สามมองโลกพาท่านท่องโลก วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ โปรดกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านและพบกันใหม่